ขายออนไลน์เหมือนกันค่ะเหมือนสิ่งที่ครูจะพูดนะคะว่าทุกอย่างบนขันใบนี้นะคะทุกอย่างในขันสีทองใบนี้ค่ะเกิดจากปัญหาทั้งหมดวันนี้คุณลองดูซิว่ามันจริงไหมว่าทุกปัญหามันสร้างมหาเศรษฐีได้จริงฟังนะคะ เดี๋ยวเสียบก่อน ฟังนะคะ แชมพูเกิดจากปัญหาไหมเกิดจากปัญหาลูกครูเป็นทาลัสซีเมีย
ครับ
ผมร่วงผมบางจนป้าป่านน้ำตาไหลถามป้าป่านเลยนะคะไม่รู้อยู่ในนี้ไหมจนป้าป่านน้ำตาไหลสงสารหลานเพราะว่าหลานผมบางมาก นะคะผมบางมากอ่อนแอมากปีหนึ่งเป็นไข้เป็นหวัดไม่รู้กี่ครั้งแล้วเป็นทีหนึ่ง 7-8 วัน 10 วันน้องโฟมเป็นแบบนั้นตลอดนะคะเวลาเป็นหวัดเป็น10 วันนะคะลาโรงเรียนยาวเลย
2 อาทิตย์เนี่ย
ใช่2 อาทิตย์อ่ะน้องโฟมนะคะแล้วปีนึงเป็นบ่อยมากโดนฝนไม่ได้โดนความเย็นไม่ได้
ครับ
ผมร่วงหนักมากคือในบ้านนะคะจะมีแต่ผมน้องโฟมหนักมากนะคะ ครูค่ะก็เคยเป็นผมหัวล้านตรงนี้นะคะเพราะเกิดจากการผ่าตัดแล้วก็ผมหัวล้านตรงนี้ไม่ได้ล้านโล้นไปเลยนะคะแต่บางจนแทบไม่
ใช่ใช่
มีอะไร คุณดูนะคะถ้าสมมุติว่าปัญหาของลูกครูไม่ใหญ่เพียงพอครูจะไม่ได้ทำแชมพูคุณว่าจริงไหม ก็เพราะปัญหาของคนคนเดียวปัญหาของลูกครูคนเดียวมันทำให้ครูค่ะคิดถึงความยิ่งใหญ่อะค่ะว่ามันคือปัญหาระดับโลกของฉันมันคือปัญหาหัวใจของฉัน ครูจึงได้ทำแชมพูที่มีประคำดีควายถึงเกินเท่าไหร่นะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ 50%
50%ครับ
นะคะใช้ประคำดีควายของแท้ไม่ใช้สารสกัดใดๆทั้งสิ้น เพราะเราทำให้ลูกเราใช้ เราทำมาจากปัญหาไม่ใช่เกิดจากความอยากความรวยไม่ใช่เลยแต่เราทำจากปัญหาแต่ในปัญหาค่ะมันซ่อนความเป็นมหาเศรษฐีอยู่แค่แชมพูอะค่ะขายไปเป็นล้านล้านขวดแล้วคุณคิดดูสิว่ามันสร้างมหาเศรษฐีจริงไหมถูกต้องไหมคะ มันสร้างมหาเศรษฐีจริงไหมแชมพูไปอยู่กับใครบ้างแชมพูกระจายไปทั่วโลก60ประเทศ 60-70 ประเทศคุณดูนะคะจากปัญหาของเด็กคนเดียวจากปัญหาเด็กผมร่วงเพียงคนเดียวมันดันตอบโจทย์คนหัวล้านมันดันตอบโจทย์คนที่มีปัญหาหนังศีรษะมันดันตอบโจทย์คนมีเหาลูกคุณมีเหาหลานคุณมีเหาเหลนคุณมีเหาคุณใช้ขวดเดียวพอเลยค่ะ เหากระเจิงหายหนีหมดเลยค่ะไข่ฝ่อเรียบร้อยเลยลองดูค่ะนี่คือจากแค่ปัญหาผมร่วงเห็นไหมพี่อู